ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ท่านทำกันในวันนี้มาจากปากช่อง
ครับ
ครับ
อ่า
ปากช่อง มาจากนครราชสีมา
ถ้าถ้าถ้าเรียกกันง่ายๆ แม่นๆเลย เส้นเขาใหญ่ครับ
ใช่ ร้านนี้เขาชื่อร้านว่าร้านลูกไก่เขาใหญ่
อ๋อ
เวลาที่ไปที่ร้านท่านจะเห็นเต็มไปหมดเลย
อะไรครับ
ลูกไก่เจี๊ยบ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 
ไม่มี
โอ้โหอ่ะ
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เอาไม่ใช่เหรอ
ร้านเขามีเป็ดอยู่หน้าร้าน
ไม่มี
อ๋อเหรอมีเป็ดนะแต่ชื่อร้านลูกไก่
อ่า ใช่ ลูกไก่
ลูกไก่
ร้านเขาท่าทางจะไปตรวจประสาทครั้งสุดท้าย <laughs> นานแล้ว
เขาสับสนสับสนระหว่างเป็ดกับไก่
แต่อาหารที่เขาจะมาสอนทำในวันนี้อร่อยสุดๆขอการันตีว่าท่านดูเมนูนี้แล้วท่านจะทำได้และมันสุดจริงๆ
โหสุด
ครับ
เขาจะมาสอนทำแจ่วหมูใบมะตูมแขก
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสมชลอศรีลาเจริญจากร้านลูกไก่เขาใหญ่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณสมชลอครับ
ค่ะ
ใครเป็นคนตั้งชื่อคุณครับ ตอนแรกเขาตั้งใจจะตั้งชื่อคุณว่าสมชลอมหรือเปล่าครับ
สมชะลอค่ะ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่า
แปลว่าพยุงความสงบค่ะ
อ๋อ เนื่องจากที่บ้านทะเลาะกันแหลกลานนะฮะเลยต้องมีคนพยุงไว้นะฮะคุณสม
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นลูกคนเล็กใช่ไหมครับ
ชลอครับ
ใช่ค่ะ
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
ทำไมรู้อ่ะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็พอพอเจอมีพี่สาวมีใคร
รู้อ่ะ
ทะเลาะ
พ่อแม่ทะเลาะกันไง
เออเออเออ
ครอบครัวเราคงทะเลาะกันยาวเลยแต่หาลูกคนเล็กที่แบบชื่อแบบว่าพยุงความสงบทุกอย่างมาสงบ่เลย
เออ ใช ใช่เอางี้ดีกว่าร้านลูกไก่เขาจะอยู่ตรงไหนครับ
ก็อยู่เส้นธนรัตน์เลยนะคะ ติดกับแมคโครค่ะ
ติดกับแมคโคร
ใช่ค่ะ
ไปมาหาง่าย
ค่ะ
แต่มีเป็ดอยู่หน้าร้าน
มีค่ะเป็นฝูงเลย
เป็นฝูงเลยนะฮะเป็นฝูงเลยเดี๋ยวดู
มีเป็ด
ค่ะ
กันนะฮะวันนี้จะมาสอนทำแจ่วหมูใบมะตูมแขกท่านผู้ชมดูดีๆครับทำได้เลยรับรองฮะแต่ว่าร้านเขาฝีมือเขาที่ทำมาอร่อยสุดๆมันเป็นยังไงเชิญชมครับนี่คือที่ร้านที่บอกว่ามีเป็ดอยู่เนี่ยนะชื่อร้านลูกไก่แต่เป็ดอยู่เป็นฝูงเลยนะฮะร้านน่านั่งมากท่านผู้ชม
ค่ะ
เออเย็นเย็น
คือสร้างร้านได้ดีมากอ่ะสร้างร้านได้เท่และบรรยากาศสบายอบอุ่นนั่งสบาย มันเท่อะเท่จริงๆนี่คือที่ร้านนะครับแล้วก็นี่คือตัวคุณสมชลอนี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดเราจะเริ่มต้นทำจาก
โขลกหอมแดงนะคะ
ครับ เราทำเครื่องแกงก่อน
ใช่ค่ะ
เอาหอมแดงลงก่อน
โขลกละเอียดแล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ
ครับใช้กระเทียมจีนนะครับโขลกไป
ค่ะ ค่ะโขลกด้วยกันเลย
ครับผมโขลกด้วยกันเลย
ค่ะ จนเข้ากันดีนะคะ
ครับ
แล้วก็ เริ่มใส่น้ำมันลงกระทะเล็กน้อย
ครับ
นะคะ เพราะว่าเราจะเตรียมผัดหมูค่ะ
ครับผม
หมูนี่เป็นหมูสะโพกหมูบดนะคะ
สะโพกหมูบดครับท่านผู้ชมครับแล้วเอามาผัดกับน้ำมันเล็กน้อยผัดพอสุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ แค่พอสุกพอค่ะ
ผัดแค่พอสุกพอนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ทีนี้เราก็จะนำหมูที่ผัดพอสุกเนี่ยลงไปโขลกอีกทีหนึ่ง
กับกระเทียมแล้วก็หอมที่เราได้ทำไว้
ค่ะเพื่อให้เข้าเนื้อใช่ค่ะ ปรุงรสด้วย
ครับ
น้ำตาลปี๊บนะคะ
ครับน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ มะเขือ
มะเขือนะครับ
โขลก โขลกทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะค่ะ
โขลกเลยนะครับ
พริก พริกป่นคั่วใหม่
พริกป่นคั่วใหม่ๆใส่ลงไปมันจะได้หอม
ค่ะกลิ่นกลิ่นใช่ ชวนรับประทานค่ะ
ครับ แล้วหลังจากที่โขลกเข้ากันแล้วก็
เรานำลงมาผัดอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะปรุงรส
ครับ ครับเราใส่น้ำมะขาม
นะคะ น้ำมะขาม น้ำตาล เกลือ
ครับ นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอามาผัด ไฟไม่ต้องแรงนะครับท่านผู้ชมใส่น้ำปลา
น้ำปลา ค่ะ ให้ทุกอย่างนัวเข้ากันค่ะ
ให้นัวให้มันเข้ากันนะครับ
ค่ะ
พอเริ่มผัดท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่ามะเขือมันจะเริ่มสลดลงไปนะครับนะฮะอันนี้สำคัญ
ใช่ เริ่มเข้าเนื้อทีละน้อย
ครับมันจะเข้าไปทีละน้อยหลังจากนั้น
ทีละน้อยค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือใบมะตูมแขก
ครับผม
เอ่อ ต้องสับแล้วก็ซอยใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะให้ส่งกลิ่นหอม
ครับ ครับ
ค่ะ
ตกแต่งด้วยพริก
พริกทอดค่ะค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้น
ทาน ทานคู่กับผักพื้นบ้าน
ท่านผู้ชมครับแจ่วหมูใบมะตูมแขกครับ
ค่ะ
โอ้โห
มันไม่ได้ยากเลย มันทำง่ายมาก
ไอ้ที่มันอร่อยนี่เป็นเพราะว่าแม่ครัวเวลาเขาทำเนี่ยเขายิ้มไปด้วยหรือเปล่า
ฮะ
นี่
แน่นอน
นี
ตอนตอนเขาทำเนี่ยเขายิ้ม
่ นี่ นี่
ท่านโทษนะครับคุณจะฝึกฝีมือไว้ทำไมครับ คุณจะฝึกฝีมือทำไมในเมื่อคุณก็มีแฟนแล้ว
อ๋ออะไร
จะฝึกฝีมือไว้ทำไม
โอ้
ผมไม่เข้าใจ
โอ้โห
คุณจะฝึกไว้ใช้เพื่ออะไรกัน
ไม่ใช่หนูถาม
ต้องอย่างผมสิแฟนก็ไม่มี
ว้า
เหรออ่ะ
เออสกัดกันเองซะงั้น
เอออ่ะก็
เอางี้ก่อนนะท่านผู้ชมเวลาเราจะเริ่มทำไอ้แจ่วหมูใบมะตูมแขกเราต้องถามว่าเอ๊ะอะไรที่มันเด็ดบ้างหนึ่งเลยหนึ่งก่อนแรกก่อนเลยคือหมูที่ใช้หมูอะไรครับ
ครับ
สะโพกหมูบดค่ะ
สะโพกหมูบดนะครับ
เพราะว่าเนื้อกับมันหมูกำลังพอดี
ครับ ครับ
ค่ะ
เนื้อกับมันหมูกำลังพอดีเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สะโพกหมูบด
ค่ะ
แต่ไม่ต้องบดละเอียดมาก
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันต้องให้กินให้มันได้มีน้ำมีเนื้อหน่อยๆนะฮะ
ใช่
เราได้ละเรียบร้อยนะครับสะโพกหมูบดนะครับ
ครับ
ตอนนี้ใบมะตูมแขกมันช่วยอะไรยังไงมันทำให้รสชาติเป็นยังไง
อ่า ส่งกลิ่นหอมนะคะ
อืม
น่ารับประทาน แล้วก็พอเคี้ยวเนี่ยจะมีอมเปรี้ยว แล้วก็ฝาดนิดๆ เป็นการเหมือนกับเรียกน้ำย่อยอะค่ะ ทานแล้วอยากทานอีก
ทานแล้วอยากทานอีก
ใช
อันไหนอัน่ไหนอันไหนคือใบใบมะตูมแขกครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ครับ
ไหนหยิบหยิบให้ดูหน่อยฮะ
นี่ได้เลยครับ
หอมหอมหอมเนี่ยขออนุญาต หอมจริงด้วยครับอา หอมมากเลยครับ
นี่ มือหยิบใบมะตูมแขกไม่ใช่ไปหยิบมือเจ้าของเขา
ไหนดูขออนุญาตดูใบมะตูมแขกนะครับ
ไปดูไกลๆนี่หยิบให้อ่ะดม
เนี่ย โหเอ้ยทำลายล้างหมดเลย
แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าใบมะตูมแขกเนี่ย
ครับ
ต้นมันเป็นยังไง
ครับ
อืม
หนูก็ไม่รู้ฮะแต่มีใบมาให้ดูฮะ เนี่ยฮะ
ต้นเป็นไงฮะ
เอางี้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมเรารู้แล้วว่าใบมะตูมแขกเอามาทำแจ่วได้เอ๊ะแล้วทำมาทำมาทำเพราะว่ารสชาติของมันเนี่ยมันได้ทั้งความมันในตัวใบและมันมีรสเปรี้ยว
ค่ะ
อืม
มันเข้ากันกับไอตัวแจ่วนี้ได้ยังไงมันเข้าได้เพราะว่าเครื่องปรุงทั้งหมดสำคัญที่สุดก็คือน้ำส้มมะขาม
ครับ
น้ำส้ม
ครับ
น้ำส้มมะขามท่านต้องทำใหม่ๆสดๆและพริกขั่วของท่านต้องใหม่ๆสดๆ
มะขาม ใช่ค่ะ ต้องใหม่ค่ะใช่
ถ้าไม่ใหม่ไม่สดมันจะไม่มีความหอมเลย
ฮะ
อันนี้เป็นส่วนสำคัญ
อืม
ครับ
ตอนนี้ที่สำคัญมากๆคือเราก็ต้องลองแล้วฮะลอง
อ่า
อ่า
ดูว่ามันเป็นยังไงขออนุญาตนะครับ
เคย
ค่ะ
เคยชมรายการนะฮะ
ค่ะตามสบายเลยนะคะ
ครับ ครับ
ไปสมฉลอมสมฉลอมด้านนู้นเลย
ป่ะ
สมชะลอครับสมชะลอ
ไหน
อ๋อสมฉลอ
ลองยืนคู่กันที่ดูที่ว่าเหมาะกันไหมเนี่ย
โอ้ยแม่
โอ้ย
ยัง
เออ
ยัง อย่างกับที่โบราณก็พูดนะครับท่านผู้ชมกิ่ง
ว่า
กิ่งทองใบโย
ทองใบตำแยครับ
ไง ขออนุญาต
ขออนุญาตนะฮะ
ขออนุญาตครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมนี่คือเวลาทำออกมาเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้และวิธีการทำไม่ได้มีความวุ่นวายและยุ่งยาก
ฮะ
ทานแกล้มกับผักต่างๆได้ส่วนตัวผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบถั่วพลูมากนะครับ
ชอบถั่วพลู อ่า
แกล้มกับถั่วพลู
ผม ผมขออนุญาตทานกับเอ่อพวกงานปฏิเสธทั้งหมดครับ
อะไรล่ะ
งานปฏิเสธคืออะไรครับ
ทานกับข้าวเปล่านะครับข้าวเปล่า
เขาเรียกข้าวเปล่าครับไม่ใช่ข้าวเปล่า
พอจะหา
จะทานพี่ณวัฒน์ครับ
ฮะ
ออกครับผม
ทำไมล่ะ
ออกครับ
ไม่จะเป็น
ถอยหลังไป
ธรรมดาเดี๋ยวธรรมดาชอบกินปลา
ทำไมอ่ะ
อะ
มันจะเหลือก้างเอาไว้ขวางคอชาวบ้าน
เออ หอม
ไม่ได้
หอมนี่หอม
หนูจะเล่นมุกไง
อืม
อากินกับถั่วพูใช่ไหมอร่อยใช่ไหมพี่อ้อกินกับอะไรกินกับข้าวเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ผมกินกับข้าวเปล่า
อ๋อหนูกินกับเจ้าของอร่อยสุดครับผม
มันจะมีกลิ่นหอมนะครับท่านผู้ชมคือหอมน้ำส้มมะขามและที่สำคัญก็คือหอมพริกที่ทำใหม่ๆ
น้ำส้มมะขาม
แต่รสชาตินี่เด็ดจริงๆครับ ผมพูดได้เลยว่า อร่อยมากๆแล้วใครที่เคยชอบทานเขาเรียกว่าทางเหนือ
น้ำพริก อะไรหนุ่มไม่ใช่พูดผิดน้ำพริก
ฮะเขาเรียกน้ำ
อ่อง
น้ำพริกอ่องคล้ายๆแต่ว่ามันมีใบ
อ่อง น้ำพริกอ่อง
มะตูมแขกมามันก็เลยรสชาติแตกต่างออกไปแต่ความอร่อย
แก้มได้อ่ะแก้มต่างหากได้
อืม
อันนี้อันนี้เป็นงานวัยรุ่นนะครับก็จะ
อืม
อะไร
กินผสมกับข้าวนิด
อืม
อือ
ๆหอม
อืม
อืม
เป็นไง
ใบมะขามแขกเปล่าๆก็อร่อยนะ
ใช่อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยอืมเพิ่งเคย
อร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อยอร่อย
รับทาน
เฮ้ย โอ้โห
เหมือนกับใบอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกับใบที่ทาน
ยอดใบมะกอกครับ
ใช่ยอดยอดใบมะกอก
เหมือนยอดใบมะกอก
อ่ะใช่มันเปรี้ยวๆมันมัน
อืม
ครับผม
คุณฉลอมครับ
ชะลอครับ
จะรอ
สมมุติ สมมุติเราทำอย่างเงี้ยครับเสร็จปุ๊บ ครอบครัวทานไม่หมดมันมันเก็บไว้ยังไงได้บ้าง
ก็เข้าตู้เย็นนะคะเวลาอุ่นก็
หมายถึงเราหรืออาหาร
อาหาร
อ๋ออาหารนะครับอ๋ออาหารเข้าตู้เย็น
จะตอบเลยฮะพี่ไม่ต้องตอบแล้วฮะเจ้าของรำคาญพวกนี้
ค่ะ
ก็คือเราใส่เอาไปครับ
ผมว่าผมว่าวันนี้ท่าทางจะลำบากซะแล้วในการทำงาน
ค่ะ
ครับผม
เราสองคนมาทางด้านนี้
โอ้ อร่อยอร่อย
คือผมจะป้องกันเขาครับป้องกันครับคุณสมชลอเชิญตรงกลางครับ
เจออะไรฮะ
เมนูนี้เป็นเมนูซึ่งท่านผู้ชมดูตั้งแต่ต้นจะเห็นว่ามันทำง่ายมากมันไม่ได้มีอะไรพิสดารไปกว่านี้แต่อยากให้ลองทำดู
ใช่
ต้อง
ถ้าที่บ้านมีใบมะตูมแขกใช้แต่ถ้าเกิดที่บ้านไม่มีจริงๆนะครับก็ใช้ยอดใบมะกอกก็น่าจะได้
ต้องหาใบนี้ให้ได้
ค่ะ
คล้ายๆกันแต่ความอร่อย
แต่ว่ารสชาติมันจะไม่ไม่หนูว่ามัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆแต่ไม่เหมือน
ใช่ครับ ที่สำคัญมากๆเลยว่าร้านลูกไก่เขาใหญ่ก็ทำเมนูได้ได้สุดยอดและเอามาเสนอกันผมเชื่อว่าทำกินกันได้เลยเย็นนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีก็ลองทำกันดูเออมันอร่อยมากเลยใช่ไหม
ครับ
อร่อยมาก
ครับ ใช่ไหม
อร่อยจริง
อร่อยจริงๆนะฮะ
อร่อยจริง
ไม่ได้พูดเล่นนะ
กินเป็นอาหารเล่นได้เลยฮะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมชลอขอขอบคุณร้านลูกไก่เขาใหญ่ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดนะครับเราทั้งห้าลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยมาก เหมือนเดิม เครื่องบดสับบดได้ทั้งผัก
อ่า
ผลไม้
ครับ
เนื้อสัตว์มันเอาไปตีไข่ได้ต่างหาก
อ่าครับผม
เครื่องหนึ่งท่านผู้ชมเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
เราเอามาแจกฟรีสิบเครื่องมูลค่าทั้งสิ้นก็
เก้าพันเก้าร้อยบาท
เก้าพันเก้าร้อยบาท
บอระเพ็ดเชื่อมครับ เป็นประโยชน์ที่วันนี้เอามาฝากกัน
ทุกๆสิบห้าวันให้เปลี่ยนน้ำเชื่อมใหม่น้ำเชื่อมใหม่
ใช่
ถ้า
แล้วก็แช่เขาไว้เนี่ยสามเดือนถ้าเป็นไปได้แช่สักปีครึ่งอะ